สวัสดีครับ เดี๋ยวลองมาเขียน Free Body Diagram กันดูบ้างนะครับ ข้อนี้แค่เขียน Free Body Diagram ไม่เฉยนะ น่าจะเป็นแค่ข้อเดียวนะครับ เดี๋ยวถัดจากนี้เนี่ยเราจะเขียนทั้ง Free Body Diagram แล้วก็คำนวณไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ คราวนี้เวลาเขียน Free Body Diagram เนี่ยต้องไปดูนะครับว่าเป็น Uniform Beam หรือเปล่า และก็หนึ่งนะครับที่เราอย่าลืมกันก็คือว่าแรงเนื่องจากน้ำหนักของเขา ถ้าเป็นยูนิฟอร์มเนี่ยยูนิฟอร์มเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยน้ำหนักเขาลงตรงกลางนะครับ น้ำหนักเขาลงตรงกลาง beam เนี่ยน้ำหนักเขาลงตรงกลาง แต่บางครั้งถ้าโจทย์บอกว่าไม่คิดน้ำหนักของเขาเราก็ไม่ต้องนำมาคิดนะ ไม่ต้องนำมาคิด อันดับแรกเวลาเขียน Free Body Diagram free ก็ฟรีจากทุกสิ่งอะฮะ เขียนเข้าออกมา ดึงเข้าออกมาซิกำแพงที่เหนี่ยวรั้งเขาไว้นั้น ดึงเข้าออกมาจากกำแพง พอดึงเข้าออกมาจากกำแพงเราก็รู้แล้วว่าไอ้กำแพงเนี่ยมันคือ Fixed Support นะฮะ กำแพงเนี่ยมันคือ Fixed Support พอคุณเป็น Fixed Support นี้เราจะเขียนกันได้ยังไง โดยปกติแล้วก็ดึงออกมาเสร็จก็ตั้งแกนแหละครับ ดึงออกมาเสร็จก็ตั้งแกนครับ เป็นคานสมมุติเป็นคานอย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นคานที่เขาบอกว่าไอ้มีน้ำหนักลงตรงกลางเนี่ยเลยเพราะเป็นยูนิฟอร์ม ก็เขียนไว้ 100 กิโลกรัมอย่าลืมนะครับ 100 กิโลกรัมถ้าเป็นหน่วย SI ก็ต้องคูณ 9.81 เข้าไป ให้แปลงก็เป็นนิวตัน แต่ถ้าเป็นหน่วยปอนด์ฟุตอย่างนี้เขาก็ให้น้ำหนักมาเป็นปอนด์อยู่แล้ว ไม่ต้องแปลงเนาะนะครับ แรงกับน้ำหนักหน่วยเดียวกัน เอาละก็เซตนะครับเซตแกนก็ได้ คุณจะเซตตรงไหนก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่เราจะเซตแกนให้บริเวณที่มีแรงที่เราไม่รู้นะเยอะที่สุด โอเคละเดี๋ยวค่อยไปดูกันว่าทำไมถึงเป็นเซตไว้จุดไหนก็ได้มีปัญหานะครับ เขาบอกว่าถ้าเป็นยูนิฟอร์มตรงนี้ก็คงเป็น 3 เมตรมั้งฮะกว่าจะถึงนะครับ กว่าจะถึงไอ้ตัวที่เป็นน้ำหนัก อย่าลืมนะครับแรงที่อยู่ข้างบนที่กดมาก่อนหน้านี้คือ 1,200 นะฮะ 1,200 นิวตันนี้ห่างจากนะครับ ห่างจากไอ้ตัว support นี่ออกมา support A เนี่ยออกมาทั้งหมด 2 เมตร เท่าไหนให้พอฮะเรายังไปรู้ก่อนมาว่าแล้วเอฟเฟกที่เกิดจากการ support เกิดจากของ beam นะมันเกิดขึ้นอะไรบ้าง เนื่องจากเป็น fixed support แน่นอนครับพอเป็น fix วัตถุก็คงไม่เคลื่อนขึ้นเลื่อนลง และก็ไม่ไปซ้ายไปขวา ดังนั้นเวลาเราเขียนออกมาเราก็บอกว่า อ๋อ สงสัยฮะสงสัยมันไม่เลื่อนลงมันคงมี AY มั้งและการที่มันเลื่อนไปไหนไม่ได้ เพราะเป็น fixed support นั้นคงมี AX ครับ AX และเนื่องจากเป็น fix ฮะมันต่อต้านการหมุนครับ มันต่อต้านการหมุน โอ้โห ว่าและเชียว สงสัยมีโมเมนต์ด้วย เป็นโมเมนต์นะครับ เป็นโมเมนต์เป็นโมเมนต์ที่จุด A ทุกท่านก็เขียนไปให้ครบนะครับเขียนแรงให้ครบครับ แต่พอคำนวณออกมามันจะมีค่าเป็นศูนย์ซึ่งบางคนก็มองปั๊บก็รู้เลยว่าในแนวแกน x เนี่ยในแนว horizontal ไม่มีแรงอะไรกระทำกับเขาเลย ax ออกมาเป็นศูนย์นะครับ ax ออกมาเป็นศูนย์มันจะเป็นศูนย์หรือทิศทางมันจะสวนทางกับที่เรากำหนดนั้นเดี๋ยวตัวเลขที่มาจากการคำนวณจะเป็นตัวบอกเราเองแต่อันดับแรกเขียนให้ครบครับ เขียนแรงให้ครบ ว่า support นี้เป็น support ชนิดไหนในกรณีเป็น fixed support ครับเป็น fixed support ก็ต้องมีการต้านการเคลื่อนที่ทั้ง AX AY และก็โมเมนต์ที่ต้านการเคลื่อนที่ MA ด้วย ทุกท่านครับอย่าลืมนะพอเป็น uniform beam ก็จะมีน้ำหนักลงตรงกลางเขียนให้ครบอย่างนี้ครับเดี๋ยวต่อไปแล้วก็เอาสมการมาจับนั่นคือ sigma moment เท่ากันกับ0 sigma F เท่ากันกับ0นะครับพูดกันง่ายๆนะพูดกันง่ายๆเดี๋ยวบางคุยไปพูดกับนักฟิสิกส์เนี่ย พูดอย่างนี้บางทีเขาบอกว่าผิดนะครับต้องมีอะไรอีกอย่างหนึ่งก็เราพูดกันง่ายๆว่า sigma moment เท่ากันกับ0 sigma F มีค่าเท่ากันกับ0นะครับเทียบกับกรอบอ้างอิงเฉย <laughs> นะครับผมแล้วไปเจอกันในข้อที่2ดีกว่าเริ่มคำนวณกันดีกว่านะครับอันนี้เอามาเขียน free body diagram ให้ดูจะไปค่อนข้างช้าๆนะครับใน fundamental problem เดี๋ยวถ้าคนไหนที่ใกล้สอบเนี่ยแนะนำให้ไปดูนะครับแนะนำให้ไปดูตัวที่เป็นตะลุยโจทย์เลยเนาะที่ผมแยกไว้อีก playlist หนึ่งนะครับซึ่งยังไม่ลงตอนนี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวจะลงให้นะครับผมถ้าเผื่อคนไหนมาดูวันนี้ในวันที่18นะครับเดือนสิงหา2020เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นชุดตะลุยโจทย์ตัวนั้นนะครับผมยังอัดไม่เสร็จเดี๋ยวจะอัดให้ดูนะครับแต่คนไหนมาดูย้อนหลังเนี่ยถ้าใกล้สอบไปดู playlist ตัวนั้นเลยนะครับเดี๋ยวไปดูข้อ2กันดีกว่าครับว่าเราจะคำนวณกันยังไงสวัสดีครับ